สวัสดีครับ โรงเรียน Banbangkong ได้ดำเนินงานตามนโยบายห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 การดำเนินงานของเรานั้นจะเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพนั้นจะประกอบด้วยองค์ประกอบ 5 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพครู ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพผู้เรียน ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นได้แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน คือระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้ง 3 ระดับนี้ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้น โดยมีเกณฑ์และองค์ประกอบต่างๆ เข้ามาเป็นตัวชี้วัด ในด้านที่ 3 ด้านคุณภาพห้องเรียน ด้านที่ 4 ด้านคุณภาพผู้บริหาร และด้านที่ 5 ด้านผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งแต่ละองค์ประกอบแต่ละด้านนั้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทุ่มเท และได้ดำเนินการอย่างมีคุณภาพ ต่อไปนี้ท่านจะได้รับชมการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียน Banbangkong ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรวรรณมีช้อย ครูโรงเรียน Banbangkong วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ซึ่งการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนคุณภาพมีดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้ามีการจัดทำมุมต่างๆ เช่น มุมความรู้ มุมสื่อ ป้ายนิเทศในห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และสร้างบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการอ่านคำพื้นฐาน โดยให้นักเรียนในชั้นเรียนอ่านคำพื้นฐานในทุกๆวัน และมีการทดสอบการอ่านคำพื้นฐานจากบัญชีคำพื้นฐานทั้งหมด 3 ครั้ง ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ คือ ผู้เรียนร้อยละ 60 สามารถอ่านคำพื้นฐานได้
บทกวี บทบาท บทเพลง บทเรียน
พิเศษ ปรบมือ ประจักษ์ ประจิม ประชากร ประดาบ ประตูชัย ประถม ประเปรียว ประพันธ์ ประเพณี ประเภท
ผู้บริหารมีการจัดประชุมชี้แจงโครงการห้องเรียนคุณภาพ ตลอดจนชี้แนะแนวทางการดำเนินงาน ข้าพเจ้ามีการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียนผ่านไลน์เครือข่ายผู้ปกครอง และมีการรายงานผลการเรียนของนักเรียนให้ทราบเป็นระยะระยะ จากการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม
จากการที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานั้นได้ทุ่มเททั้งความรู้และความสามารถเพื่อที่จะทำให้เกิดห้องเรียนที่มีคุณภาพ ซึ่งจะส่งผลทำให้องค์ประกอบในแต่ละด้านตามเกณฑ์ที่กำหนดในตัวชี้วัดต่างๆ ประสบผลสำเร็จดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพครู คุณครูมีการแต่งกายสุภาพ รักเด็ก ใช้ภาษาการพูดที่มีความสุภาพเรียบร้อย เป็นแบบอย่างที่ดี มีเอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชาอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ มีรายงานผลการพัฒนาคุณภาพเด็กเป็นรายบุคคลเพื่อให้ผู้ปกครองทราบ ในด้านที่ 2 ด้านคุณภาพผู้เรียน ระดับประถมวัย จำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินชิ้นงาน และการพัฒนากล้ามเนื้อมือสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด60% ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 มีค่าเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการอ่านคำพื้นฐานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด60% ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการเขียนเรื่องตามจินตนาการสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด60% เด็กมีระเบียบวินัย มีการแต่งกายที่สุภาพสะอาดและถูกสุขอนามัย แสดงออกถึงความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน กล้าแสดงออก มีจิตใจที่ร่าเริง แจ่มใส ในด้านที่ 3 ด้านคุณภาพห้องเรียน ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด มีมุมส่งเสริมการอ่าน โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน และคุณครู มีความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีรอยขูดขีด มีป้ายนิเทศ เชื่อมโยงเหตุการณ์ และการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ที่ส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กอย่างเหมาะสม ในด้านที่ 4 ด้านคุณภาพผู้บริหาร ผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำทางวิชาการ และผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนให้คำปรึกษา สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครู ใช้กระบวนการการบริหารการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และด้านสุดท้าย ด้านที่ 5 ผู้สนับสนุนการศึกษา ประกอบด้วยผู้ปกครอง และผู้มีส่วนร่วมในหน่วยงานต่างๆ ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนของเราหวังว่าห้องเรียนคุณภาพที่ได้เกิดขึ้นณขณะนี้จะส่งผลให้ผู้เรียนของเราเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างมีคุณภาพ เรียนอย่างมีความสุข เป็นเด็กที่มีคุณธรรม และมีความรู้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง สวัสดีครับ